เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลร่วมกับเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมทาสีและปรับปรุงสนามเด็กเล่น ณ โรงเรียนบ้านกู่ ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสวยงาม และเหมาะสมต่อการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ชายแดน การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชน ให้มีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับการเล่นการเรียนรู้ และการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างปลอดภัย อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เด็กๆ และเยาวชน ซึ่งเป็นลูกหลานของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ให้เติบโตอย่างมีความสุข มีความหวัง และมีพลังใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก ในการดูแลรักษาทรัพย์สินสาธารณะ เสริมสร้างความสามัคคี และความผูกพันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ทหาร จิตอาสา และประชาชนในชุมชน ให้ร่วมกันดูแลเยาวชน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคม และความมั่นคงของประเทศ กิจกรรมดังกล่าวสะท้อนถึงบทบาทของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ในการปฏิบัติภารกิจด้านการพัฒนา ควบคู่กับการเสริมสร้างความมั่นคงของชุมชน ภายใต้แนวคิด พัฒนาเพื่ออนาคตของชาติ พร้อมยืนหยัดเคียงข้างประชาชน และเยาวชนในพื้นที่ชายแดนในทุกสถานการณ์ เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่มั่นคง เข้มแข็ง และยั่งยืนให้กับประเทศชาติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่